พระคำคือชีวิต
เอฟ อี บี ซี Media Thailand ขอเชิญท่านรับฟังรายการ พระคัมภีร์ทางอากาศ ให้เสียงภาษาไทยโดยอาจารย์วิชัยโอดชงขัน
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับคุณที่เพิ่งพบรายการนี้ครับก็เรียนให้ทราบนะครับเป็นรายการศึกษาพระคริสตธรรมคัมภีร์ สำหรับนักคริสเตียนและท่านที่สนใจนะครับเป็นการศึกษาพระคัมภีร์แบบอธิบายก็ช่วยสำหรับท่านที่สนใจแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ศึกษาในสถาบันพระคัมภีร์หรือท่านที่สนใจครับแต่ว่าอ่านไม่เข้าใจเนื่องจากว่ามีเรื่องบางเรื่องคำบางคำ ต้อง มีความหมายมีที่มานะครับจึงจะเข้าใจ รายการนี้แหละครับก็จะช่วยให้เข้าใจ เข้าใจแล้วเนี่ยเราก็นำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวัน หรือจะนำมาสอน ในกลุ่ม ที่เราศึกษา พระคัมภีร์หรือว่าสามัคคีธรรมด้วยกันนะครับ ทางรายการก็จะเตรียมส่งมอบบทศึกษาซึ่งเป็นบทศึกษาพระคัมภีร์ แต่ละเล่มนะครับ ก็ส่งมอบให้ท่านฟรีครับเขียนจดหมายรับได้ที่พระคัมภีร์ทางอากาศตู้ปนยี่สิบสี่พระโขนงกรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ วันนี้เราจะมาต่อกันครับ อาโมสบทที่แปด บทที่เจ็ด แปด เก้าเป็นนิมิตเกี่ยวกับอนาคตบทที่เจ็ดนี้เป็นนิมิตเรื่องตั๊กแตนไฟและสายดิบ บทที่แปดนะครับในพระคัมภีร์นี้เป็นนิมิตที่สี่เรื่องกระจาผลไม้ฤดูร้อน นิมิตเรื่องกระจาผลไม้ฤดูร้อนเป็นนิมิตที่สี่แล้วก็เป็นบทที่แปดทั้งบท ที่ อธิบาย กระจาผลไม้ฤดูร้อนก็แสดงว่าสำคัญนะครับ ข้อหนึ่งบอกว่า พระเจ้าทรงสำแดงแก่ข้าพเจ้าดังนี้ว่าดูเถิดมีกระจาดผลไม้ฤดูร้อนกระจาดหนึ่ง กระจาดผลไม้ฤดูร้อนมีความหมาย ประการแรกครับกระจาดผลไม้ฤดูร้อนหมายถึงการเก็บเกี่ยว มันบอกเราว่าต้นไม้นี้ไม่ผลิตอีก การเก็บเกี่ยวเนี่ยผ่านไปแล้วจะไม่มีผลออกมาจากต้นจนกว่าจะถึงปีหน้านะครับ ดังนั้นจะเห็นว่า แม้ว่ากระจาดผลไม้ฤดูร้อนจะน่าชื่นชม แต่ก็บอกให้รู้ว่าได้เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วนะครับก็เอาใส่กระจาดเอาไว้ กระจาดผลไม้ฤดูร้อนเนี่ยยังบอกถึงการเน่าเสียและการเสื่อมลงอย่างรวดเร็วอีกด้วย ข้อสองบอกว่า และพระองค์ตรัสว่าอาโมสเจ้าเห็นอะไรและข้าพเจ้าทูลว่าผลไม้ฤดูร้อนกระจาดหนึ่งพระเจ้าค่ะ และพระเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าว่าวันสิ้นสุดมาถึงอิสราเอลประชากรของเราแล้วเราจะไม่ผ่านเขาไปอีกเลย จากบทที่เจ็ดนะครับเราเห็นการพิพากษาของพระเจ้าต่อประเทศอิสราเอลหรืออาณาจักรตอนเหนือในสมัยนั้นเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีที่ผ่านมา ซึ่งท่านอาโมสได้อธิษฐานขอพระเจ้านะครับเพื่อช่วยเหลือประชาชนอิสราเอล และพระเจ้าก็เปลี่ยนพระทัยและระงับการลงโทษ ที่ ต้องลงโทษนะคือมีเรื่องไม่ยุติธรรมมากมาย ตอนนี้ครับ กาจาดผลไม้ฤดูร้อนเนี่ยแสดงว่าการเก็บเกี่ยวผ่านไปแล้ว อาณาจักรเหนือเนี่ยถึงการอวสาน นั่นคือการพิพากษาจะมา และการเก็บเกี่ยวก็มาถึงเรื่องนั้นด้วย เนื่องจากการเก็บเกี่ยว บอกถึงเวลาของการพิพากษาและอยู่ในปลายยุค ผมคิดว่าบางเรื่องที่องค์พระคริสต์ตรัสนั้นถูกเข้าใจผิดนะถ้าเราไม่เข้าใจ ว่าการเก็บเกี่ยวหมายถึงอะไร องค์พระคริสต์ตรัสกับสาวกของพระองค์นะครับในพระธรรมมัทธิวบทที่เก้าข้อสามสิบเจ็ด สามสิบแปดว่า ข้าวที่ต้องเกี่ยวนั้นมีมากนักหนาแต่คนงานยังน้อยอยู่ เหตุนั้นพวกท่านจงอ้อนวอนพระองค์ผู้ทรงเป็นเจ้าของนาให้ส่งคนมาเก็บเกี่ยวพืชผลของพระองค์ องค์พระคริสต์ได้ตรัสถึงเวลาสิ้นยุค เมื่อยุคแห่งบัญญัติสิ้นสุดไป พระคริสต์ไปที่กางเขน พระองค์ตรัสว่าพระองค์ต้องการผู้เก็บเกี่ยว เข้าไปในอิสราเอล หลังจากการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนขององค์พระคริสต์นะครับ ซึ่ง การตรึงกางเขนเป็นวิธีลงโทษของสมัยนั้นเป็นวิธีการของโรมัน เป็นภาพที่ ไม่เหมือนกับยุคแห่งพระคุณนะครับ ในสมัยนี้ พระเจ้าให้อุปมาเรื่องผู้หว่านเมล็ดพืช ผู้ หว่านก็ออกไปหว่านเมล็ด องค์พระคริสต์ตรัสกับสาวกของพระองค์ว่าจงออกไปทั่วโลกประกาศข่าวประเสริฐคือข่าวดีก็เปรียบเหมือน หว่านเมล็ดพืชและเกิดผล หว่านข้าวลงในนานะครับก็เกิดต้นข้าวให้เมล็ดข้าว ก็เหมือนกับข่าวสารของพระเจ้าเรียกว่า พระกิตติคุณหรือว่าข่าวดี เป็นข่าวสารสำหรับยุคของเรานะครับ เหมือนกับเราหว่าน เมล็ดออกไป นี่คือเวลาของการหว่าน กิตติคุณหรือหว่านพระวจนะของพระเจ้า ก็เปรียบเหมือนกับรายการพระคัมภีร์นะครับก็อธิบาย ข้อความความหมายหรือว่าศึกษาพระคัมภีร์เดียวกันนี่ก็เหมือนการหว่านเมล็ด ผู้ฟังก็ได้รับประโยชน์เหมือนกับจดหมายที่เขียนเข้ามานะครับ เราเป็นเพียงผู้หว่านเมล็ด ไม่ได้เป็นผู้เก็บเกี่ยว การเก็บเกี่ยว บอกถึงการลงโทษ และเป็นการสิ้นสุดยุค นะครับงานของ เราตอนนี้คือหว่านออกไป สำหรับผู้ที่สอนพระคัมภีร์ จะเป็นตำแหน่งไหนก็แล้วแต่ก็เหมือนการออกไปหว่านนะครับการเก็บเกี่ยวเป็นของพระเจ้า ข้อสาม พระเจ้าตรัสว่าในวันนั้นเสียงเพลงในพระวิหารจะเป็นเสียงร่ำไห้จะมีศพมากมายทุกแห่งทิ้งไว้เงียบๆสถานที่เพื่อการนมัสการพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้านี่จะเป็นสถานที่เศร้าโศกคร่ำครวญ สถานที่แห่งความชื่นชมยินดีก็จะเป็นสถานที่แห่งการร้องไห้ร้องห่ม คือจะมีคนเสียชีวิตพูดง่ายๆคือศพอยู่ทั่วทุกแห่ง นี่เป็นคำพยากรณ์ที่น่ากลัวครับ ข้อสี่ ท่านผู้เหยียบย่ำคนขัดสนท่านผู้ทำลายคนยากจนแห่งแผ่นดินจงฟังถ้อยคำนี้ พระเจ้าก็ตรัสถึงการ รังแกข่มเหงเอารัดเอาเปรียบคนยากจนอีกครั้งของผู้ที่มีอำนาจนะครับ ผมรู้สึกว่านะครับ เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะศึกษาพระคัมภีร์แล้วรู้สึกถึงความรู้สึกของพระเจ้าต่อคนที่ลำบากคนยากจน ในสมัยนั้นคือสมัยของอาโมสครับพระเจ้ากล่าวโทษ ผู้นำหรือพวกที่ทำลายคนยากจนแห่งแผ่นดินที่บอกไว้ในข้อสี่นี้ นั่นคือทำให้คนยากจนนั้น ลำบากเข้าไปอีก นะครับ ลำบากไปอีก คนยากจนจะทุกข์มากนะครับ สำหรับคนหรือผู้นำ ที่ไม่มีศีลธรรม แหมเอาละเปรียบก็ลำบากอยู่แล้วเพราะความจนนะครับยิ่งลำบากเข้าไปอีกเพราะว่าถูกผู้นำที่ ไม่มีศีลธรรม หรือไม่มีพระเจ้า ก็ไม่ต้องสนใจอะไรนะครับไม่ต้องเกรงกลัวพระเจ้าแล้วเอาเปรียบได้เอาเลยนะครับ แม้คนจนก็ลำบากเข้าไปใหญ่ ข้อห้า โดยกล่าวว่าเมื่อไรหนอวันขึ้นค่ำจะหมดไป เราจะได้ขายข้าวของเรา เมื่อไรหนอวันสะบาโตจะพ้นไปเราจะได้เอาข้าวสาลีออกขาย เราจะได้กระทำทนานให้ย่อมลงและกระทำเชเคลให้โตขึ้นและหลอกค้าด้วยตาชั่งขี้ช่อ ถ้าคุณผู้ฟัง อยู่ที่พระวิหารในกรุงเยรูซาเล็มนะครับร่วมกับคนยิว ลองจินตนาการนะ เราคงจะไม่รู้ว่าพระเจ้าตรัสอะไรนะครับ เราจะเห็น พวกเขาทำพิธีกรรมทางศาสนาซึ่งบัญญัติไว้ในพระคัมภีร์นั่นเรียกว่าทำตามบทบัญญัติ แต่ว่าพระเจ้านะครับ มองลึกเข้าไปในจิตใจ ไม่ใช่พิธีกรรมภายนอกนะครับ ของพวกยิว วันขึ้นค่ำและวันสะบาโตเนี่ย เป็นวันบริสุทธิ์ ซึ่งห้ามค้าขาย พระเจ้าตรัสว่า เมื่อคนมั่งมีไปที่พระวิหารเพื่อสรรเสริญพระเจ้าครับ ใจเขานี่ยังโลภเลย พวกเขาคิดถึงธุรกิจในวันถัดไป เป็นวันวันหยุดนะครับเรียกว่าวันหยุดไม่ทำงานแต่พวกเขาคิดถึงเรื่องงาน แล้วงานที่เอาเปรียบคนอื่นด้วย พวกเขาจะหาเงินโดยการโกงลูกค้าได้อย่างไร ไม่เพียงแต่ทำบาปในระหว่างสัปดาห์ในการโกง แม้แต่วันพระหรือวันสะบาโตนะครับซึ่งเป็นวันบริสุทธิ์ ไปที่พระวิหาร ก็คิดถึงเรื่องเอาเปรียบ นี่สมัยนั้น สมัยนี้ก็เหมือนกัน ข้อหก บอกว่า เพื่อเราจะได้ซื้อคนจนด้วยเงินและซื้อคนขัดสนด้วยรองเท้าสานคู่หนึ่งและขายกากข้าวสาลี เพื่อเราจะได้ซื้อคนจนด้วยเงิน คนจนต้องขายตัวเองเป็นทาส สมัยนั้นเป็นเรื่องที่ยอมรับกันนะในระบบนะครับสมัยนั้น พวกเขาซื้อคนขัดสนด้วยรองเท้าคู่เดียว โอ้ชีวิตของคนนะครับ พวกเขาจะขายกากข้าวสาลีให้แก่คนยากจน หมายความว่าคนยากจนได้รับของเหลือนะ ที่คน ขาย ขายเหลือแล้วนะครับ เอาไป ตรงนี้มีบทเรียนนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่รู้สึกดีใจนะ เมื่อมีคนให้ของเก่าหรือของใช้แล้วกับคนจน ผู้นำของยิว ที่คนยิวเขานับถือมากครับคือกษัตริย์ดาวิด ได้บอกว่า หาไม่ได้แต่เราจะขอเสียเงินซื้อจากท่าน เราจะถวายเครื่องเผาบูชาแด่พระเยโฮวาห์พระเจ้าของเราโดยที่เราไม่เสียค่าอะไรเลยนั้นไม่ได้ ในพระธรรมสองซามูเอลบทที่ยี่สิบสี่ข้อยี่สิบสี่ ในสมัยของพระคริสต์นะครับพระองค์ประทับที่พระวิหาร เฝ้าดูคนมาที่พระวิหารแล้วก็ถวายหรือบริจาคเพื่อพระเจ้านะครับ ผมก็ดู พระคริสต์สนพระทัยว่านะครับ เราแต่ละคนนี่ ถวายพระเจ้าเท่าไหร่ และเก็บไว้สำหรับตัวเองเท่าไหร่ พูดง่ายๆคือเรา ทำเพื่อคนอื่นหรือว่าทำเพื่อตัวเอง แม้แต่การมาพระวิหารหรือแม้แต่การ ถวาย ท่านอาโมสอธิบายนะครับ ทำไมอิสราเอลจึงเหมือนกระจาบผลไม้ฤดูร้อน ความดีของอิสราเอลกำลังจะเน่าและจะเสียเหมือนผลไม้ฤดูร้อน หลักฐานอย่างหนึ่งของเรื่องนี้คือวิธีการที่พวกเขาปฏิบัติต่อคนยากจน พระเจ้าไม่พอพระทัย ข้อเจ็ดบอกว่า โดยศักดิ์ศรีของยาโคบพระเจ้าทรงปฏิญาณว่าแน่นอนทีเดียวเราจะไม่ลืมการกระทำของเขาสักอย่างเดียวเป็นนิจ โดยศักดิ์ศรีของยาโคบพระเจ้าทรงปฏิญาณว่า ศักดิ์ศรีของยาโคบคือพระคริสต์ พระเจ้าได้ทรงปฏิญาณโดยพระเมสสิยาผู้เสด็จมา ไม่มีการปฏิญาณที่เหนือกว่านี้อีกแล้ว สังเกตนะครับพระองค์ปฏิญาณอะไร เราจะไม่ลืมการกระทำของเขาสักอย่างเดียวเป็นนิจ พระเจ้าไม่ลืมการงานของเรา จะเป็นงานคริสตชนคริสเตียนหรือไม่ก็แล้วแต่นะครับ และทุกคนจะต้องพบกับพระเจ้าในวันหนึ่ง ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบบอกว่า ปรากฏตัวที่หน้าบัลลังก์ของพระคริสต์เพื่อทุกคนจะได้รับสมกับการที่ได้ประพฤติในร่างกายนี้แล้วแต่จะดีหรือชั่ว ในสมัยของท่านอาโมส พวกประชาชนนี่ทำความชั่ว ประชาชนในที่นี้คือผู้นำหรือ คนที่มีฐานะนะครับ เอาเปรียบคนยากจน สะสมความบาปเอาไว้ จนถึงจุดหนึ่ง จนถึงจุดหนึ่งจนถึงวันแห่งพระพิโรธของพระเจ้า และพระองค์ก็จดจำบาปทุกอย่างเอาไว้ด้วย ข้อแปดบอกว่า แผ่นดินจะไม่หวั่นไหวเพราะเรื่องนี้หรือทุกคนที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินนั้นจะไม่ไว้ทุกข์หรือและแผ่นดินนั้นทั้งหมดก็เอ่อขึ้นมาอย่างแม่น้ำไนล์ถูกซัดไปซัดมาแล้วยุบลงอีกเหมือนแม่น้ำไนล์แห่งอียิปต์ไม่ใช่หรือ ข้อนี้นักอธิบายพระคัมภีร์บางคนคิดว่าบอกถึงแผ่นดินไหว ก็เป็นไปได้นะครับ อย่างไรก็ตามผมคิดว่ามันเป็นการที่พระเจ้าพิพากษาประชาชนแบบรุนแรง ถึงขนาดแผ่นดินไหว แม้กระทั่งตอนนี้ครับ ถ้าไปที่แถวนั้นที่เรียกว่าซามาเรียและแถบภูเขารอบกีลอาดและเบธเอลนะครับ จะไม่รู้สึกถึงสภาพที่น่ากลัวของแผ่นดินเนี่ย แต่ครั้งหนึ่งครับที่นั่นเนี่ย อุดมสมบูรณ์นะครับมีผักและมีต้นไม้มากมาย ทุกวันนี้ครับแผ่นดินนี่แห้งแล้ง พูดง่ายๆคือถูกสาปนั่นแหละครับไม่เหลืออะไรเลย นี่แสดงถึงการพิพากษาของพระเจ้า ที่รุนแรงต่อแผ่นดินนี้ มาจนถึงทุกวันนี้กับแผ่นดินนั้นแห้งแล้งไปเลย เราจะเห็นในบทต่อไปว่าพระสัญญาในอนาคตรวมถึงพระสัญญาเพื่อแผ่นดินนี้ด้วยนะครับ ทีนี้เมื่อเราศึกษาคำพยากรณ์ คำเผยพระชนะนะครับเราต้องจำไว้ว่า ไม่ว่าพระเจ้าสัญญาการลงโทษหรือสัญญาพระพร แผ่นดินจะมีส่วนเท่าๆกับประชาชน นั่นคือเหตุผลหนึ่งนะครับ ที่สำคัญ และนั่นคือเหตุผลหนึ่งที่ไม่สามารถยอมรับว่าคำพยากรณ์ในพระคัมภีร์ได้สำเร็จแล้ว ด้วยการกลับมาของคนยิวไปตั้งประเทศอิสราเอล หลังสงครามโลกครั้งที่สองบางคนบอกเนี่ยคำพยากรณ์สำเร็จแล้วนะครับ อิสราเอลได้ กระจัดกระจายไป หลังจากที่อัสซีเรีย เอาชนะสงครามนะครับและมาสมัยของพระคริสต์นี้อาณาจักรโรม ก็ทำลายคนยิวก็กระจายไป พอเวลาผ่านไปหลังสงครามโลกครั้งที่สองก็มี ประเทศอิสราเอลอีกนะครับหลายคนบอกเนี่ยพระเจ้า ให้คำพยากรณ์นี้สำเร็จนะครับ นั่นก็เป็น เป็นฝ่ายร่างกายนะครับยังไม่ใช่ หรือยังไม่ใช่ หรือยังไม่สำเร็จตามคำพยากรณ์ฝ่ายจิตวิญญาณ ข้อเก้า พระเจ้าตรัสว่าและในวันนั้นเราจะกระทำให้ดวงอาทิตย์ตกในเวลาเที่ยงวันกระทำให้โลกมืดไปใน กลางวันแสกๆท่านอาโมสบอกถึงวันนั้น ซึ่งเราได้เห็นว่าเป็นคำเฉพาะหมายถึงวันแห่งพระเจ้า และทั่วไปนี่ก็หมายถึงการทนทุกข์ใหญ่ เพราะว่ามันเกิดก่อน นะครับวันนั้นเริ่มต้นด้วยเวลาเย็นสำหรับคนยิว ท่านอาโมสได้ผสม ของคำพยากรณ์ระหว่างอนาคตอันใกล้และก็อนาคตที่ไกลนะครับ วันแห่งพระเจ้านี่ยังไม่ได้มาถึง ดวงอาทิตย์ก็ยังไม่ได้ตกในตอนเที่ยง หรือโลกมืดไปในกลางวันแสกๆเมื่อท่านเขียนเรื่องนี้ครับ ก็เป็นอนาคตที่ยังอยู่ไกล ข้อสิบ เราจะให้การเลี้ยงของเจ้าทั้งหลายกลับเป็นการไว้ทุกข์และให้เสียงเพลงทั้งสิ้นของเจ้าเป็นคำคร่ำครวญเราจะนำผ้ากระสอบมาที่เอวของคนทั้งหลายและศีรษะทั่วไปก็จะล้านและเราจะกระทำให้เป็นเหมือนการไว้ทุกข์ให้บุตรชายคนเดียวของเขาและวาระสุดท้ายก็จะให้เหมือนวันที่ขมขื่น เราจะให้การเลี้ยงของเจ้าทั้งหลายกลับเป็นการไว้ทุกข์พระเจ้าประทานงานเทศกาลเจ็ดเทศกาลสำหรับคนอิสราเอลหรือว่าประเทศอิสราเอลนะครับ คนยิวเนี่ยต้องเข้ามา ที่พระวิหารมาเฝ้าพระเจ้าใน สามเทศกาลใหญ่ โดยคนยิวในที่นี้คือผู้ชาย พวกเขาต้องมาด้วยความยินดีนะครับเป็นเวลาของการสรรเสริญการขอบพระคุณและการยกย่องพระเจ้า ข้อนี้พระเจ้าตรัสว่าเนื่องจากพวกเขาได้ฉลองเทศกาลแต่ว่าไม่ได้สรรเสริญพระเจ้า พระองค์เปลี่ยนงานเลี้ยงของพวกเขาเนี่ยให้เป็นการไว้ทุกข์ มันจะตรงกันข้ามกับสิ่งที่พระองค์อยากจะให้เป็นหรือประสงค์ให้เป็น และให้เสียงเพลงทั้งสิ้นของเจ้าเป็นคำคร่ำครวญ เมื่อการลงโทษของพระเจ้ามาถึงจะไม่มีเสียงเพลงไม่มีความยินดีอีกมีแต่การคร่ำครวญ และเราจะกระทำให้เป็นเหมือนกันไว้ทุกข์ให้บุตรชายคนเดียวของเขาและวาระสุดท้ายก็จะให้ เหมือนวันที่ขมขื่น ผ้ากระสอบที่เอวและศีรษะที่ล้านนี่เป็นสิ่งที่แสดงถึงการไว้ทุกข์ที่มากที่สุด นะครับ แต่ทุกข์มากๆนะครับก็อย่างนี้ล่ะ และเรื่องนี้เกิดขึ้นจริง ประวัติศาสตร์ได้บันทึกเอาไว้นะครับเกิดขึ้นจริงแก่พวกอิสราเอล คืออาณาจักรตอนเหนือ คุณผู้ฟังครับเราอ่านและศึกษาในพระธรรมอาโมสซึ่งอยู่ในส่วนของพระคริสตธรรมคัมภีร์ภาคพันธสัญญาสัญญาเดิมนะครับ บทที่แปดบทที่เจ็ด แปด เก้านี้เป็นการพยากรณ์เกี่ยวกับอนาคต ที่ใกล้และอนาคตที่ไกล นอกจากจะศึกษาด้วยกันแล้วท่านที่มีพระคัมภีร์ก็เปิดตามนะครับเราก็จะเตรียม บทศึกษาส่งมอบให้ท่านฟรีจะเป็นพี่น้องคริสเตียนหรือท่านที่สนใจนะครับก็เขียนจดหมายรับได้ฟรีครับ เขียนมาที่พระคัมภีร์ทางอากาศตู้ปนยี่สิบสี่พระโขนงกรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ
สำนักพิมพ์หลายแห่ง พากันพิมพ์หนังสือ How to คู่มือสู่ความสำเร็จเยอะแยะมากมาย แต่อะไรกันล่ะที่เป็นความสำเร็จที่แท้จริง หากคุณยังไม่เข้าใจแผนการของพระเจ้าสำหรับโลกใบนี้
พบกับแผนการและความจริงที่ยิ่งใหญ่ของโลกและมวลมนุษยชาติ ผ่านบทเรียนพระคริสตธรรมคัมภีร์กับเรา เรียนง่ายทางไปรษณีย์หรือแอปพลิเคชันก็ได้ โทรสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด หก ห้า สอง สอง เก้า หก แปด แปด
บางครั้งฉันคิดว่าฉันไม่มีค่าพอที่ใครสักคนจะให้อภัย ฉันเป็นดังของที่หมด ความหมายไม่เหลือความฝันไม่มีใครมีชีวิตแค่ใช้ให้มันหมดไป ฉันแสนจะท้อใจ แต่มีคนบอกฉันแค่เพียงอย่าหมดหวัง ล้มแล้วลุกเดินต่อ ไม่ว่าจะกี่ครั้ง แม้ว่าฉันหมดหวังในตัวเองแต่เขาไม่หมดหวังในตัวฉันแม้สักวัน คอยสร้างฉันให้ฉันเป็นคนใหม่ เขาคอยห่วงใย ด้วยรั ก เมื่อฉันนั้นยอมเปิดใจ บางครั้งฉันคิดว่าฉันไม่มีค่าพอที่ใครสักคนจะให้อภัย ฉันเป็นหนึ่งของที่หมด ความหมายไม่เหลือความฝันไม่มีใคร มีชีวิตแค่ใช้ให้มันหมดไป ฉันแสนจะท้อใจ แต่มีคนบอกฉันแค่เพียงอย่าหมดหวัง ล้มแล้วลุกเดินต่อ ไม่ว่าจะกี่ครั้ง แม้ว่าฉันหมดหวังในตัวเองแต่เขาไม่หมดหวังในตัวฉันแม้สักวัน คอยสร้างฉันให้ฉันเป็นคนใหม่ เขาคอยห่วงใย ด้วยรัก เมื่อฉันนั้นยอมเปิดใจ แม้ ว่าฉันหมดหวังในตัวเอง แต่เขาไม่หมดหวังในตัวฉันแม้สักวัน คอยสร้างฉันให้ฉันเป็นคนใหม่ เขาคอยห่วงใย ด้วยรัก เมื่อฉันนั้นยอมเปิดใจ เขาคอยห่วงใย ด้วยรัก เมื่อฉันนั้นยอมเปิดใจ ขอพระเจ้าอยู่ จนเจอกันอีก เฝ้ารักษาปกป้องประคองท่าน ทรงบันดาลแต่สุขเกษมสาร ขอพระเจ้าอยู่ด้วยจนเจอกันอีก